ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับในเกม Arena Breakout อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็คือเราจะมาสุ่มมีดนะคะ หามีดฉลามนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสุ่มไปแล้ว ซึ่งวันนี้เราเตรียมมันทั้งหมด 1,700 AP นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout เราขอแนะนำร้าน Apple Mint รับเติมเกม บริการเติมเกมสุดคุ้มถูกกว่าเติมเอง ลดสูงสุดถึง 30% ใช้เพียงแค่เลข UID ดังนั้นปลอดภัยแน่นอน 100% นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึงเที่ยงคืน หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage Apple Mint รับเติมเกม หรือแอดไลน์ไปที่ @applemint มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ โอเคนะคะ ก็ถือไม้เป็นการพูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อนะคะ สักประมาณ 2 อันก่อน เพราะว่าเราจะให้มันครบนะคะ ทั้งหมด 10 โลที่เราสุ่มไปก่อนหน้านี้แล้ว แอบสุ่มไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ทั้งหมด 8 กล่องนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวซื้อมาอีก 2 กล่องลองสุ่มแบบสุ่มเล่นๆก่อน เขาเรียกว่าสุ่มละลายดวงนะคะ สุ่มละลายดวง เทคนิคมันต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะสุ่มเล่นๆนะคะ ว่าจะออกหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันนะคะ ในวันที่ 1 กล่องแรกนะคะ คือโอเค บันเดิล MPX โอเค เป็นปืนที่เราจับบ่อยมากนะ ต่อไปนะคะ กล่องที่ 20 เฮ้ย ไม่ใช่กล่องที่ 20 กล่องที่2 เฮิบ อ่ะ บันเดิลกระสุนนะคะ แต่ว่าโห ได้มา 6 อันเลยเหรอ ของแท้นะ โอเคนะคะ น้ำจิ้มผ่านไป ถึงเวลาเอาจริงละ ถึงเวลาที่เฮด้าจะต้องเอาจริงละ เจ้าแม่ส่งของนะคะ 10 โลมา 10 รอบนะคะ ซื้อไปเลย แล้วกดทีละ 5 นะ กดทีละ 5 เลยนะคะ เราจะไม่กดทีละกล่องเพราะมันจะช้า ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามันไม่ออกก็เดี๋ยวสิ้นเดือนเจอกันอีก 1 รอบนะคะ แต่ว่า <laughs> หวังว่ามันจะออกนะคะ ไปนะคะ อีก 5 กล่อง นั่นแหละ ฮึบ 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 เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า ง่ายๆเลยดิ ง่ายๆแบบนี้แหละทุกคน ได้แล้ว 5 กล่อง คลิปสั้นเลยทีนี้ ไม่มีความยาวเลย คือได้ง่ายๆอย่างนี้เลย มันจะเกินไปนะ โอเค ไหนๆเราก็กดมาแล้วนะคะ เหลืออีก 5 เดี๋ยวเราจะกดให้มันหมดไปเลยนะคะ ได้กระสุนได้อะไรมาก็คือเป็นถือว่าเป็นเซตเอาไว้เล่นแล้วกันเนาะนะคะ โอเค กระสุนล้วน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นกระสุนทองนะ ซึ่งขายในตลาดเนี่ย ได้ราคาดีมากๆนะคะ พอๆกับแบบของทองเลยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปืนในเกมจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห จบ 5 กล่อง ของแท้ป่ะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็น มีดที่เวลาถืออยู่ในเกมนะคะ สวยงามนะคะ มีดฉลาม ว้าว อันนี้ฉลามน้ำจืดป่ะนี่ ไม่เห็นเค็มเลย อุ๊ย ฉลามน้ำจืด ใครฉลามน้ำเค็มไม่รู้ แต่นี่ฉลามน้ำจืดนะฮะ ไม่เกลือนะฮะ โอเค นี่ตอนออกแสงก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน สวยเลยนะคะ ถือว่าเป็น skin แรกของเกมก็ว่าได้เนาะนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะคะ ก็ใครที่สุ่มกี่กล่องแล้วออกก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แนวทางก็ประมาณนี้นะคะ มันออกง่ายเกินอ่ะ มันล่อซื้อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องของเราเดินทางมาจะถึง 10,000 ซับแล้วยังไงขอทุกคนนะคะ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I need your love. I need your love. I need your love. I need your.